ประเทศไทยนั้นนะคะเคยได้รับผลกระทบกับแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนสกายมาแล้วขนาด เจ็ดจุดสาม แมกนิจูดในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือ เก้าสิบห้า ปีที่แล้วค่ะส่วนเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นมีขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเรียกได้ว่าเป็น Black Swan คำถามของคนที่อยู่ในตลาดทุนตอนนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ น่าจะเป็นประเด็นที่ว่าแล้วอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจไทยต่อไป ในช่วงแรกนะคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะพุ่งเป้ากลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักก็คือกลุ่มคอนโดแนวสูงแต่ถ้าเรามองเรื่องนี้โดยใช้สติเราจะพบว่ามันอาจจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราวก็ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดดูดีๆนะคะ คนที่อยากซื้อคอนโดมิเนียมหรืออยู่ในคอนโดมิเนียมเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาต้องการอยู่ในทำเลที่ดีค่ะ ซึ่งบรรดาที่ดินที่ทำเลดีเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถนำมาสร้างบ้านแนวราบได้ เพราะว่าราคามันจะสูงเกินไปค่ะ ดังนั้นตราบใดที่คนยังต้องการอยู่อาศัยในทำเลที่ดี ความต้องการของคอนโดนั้นก็จะไม่หายไปแน่นอนว่าในระยะสั้นนั้นอาจจะมีความกลัวของผู้อยู่อาศัยกันบ้างนะคะ แต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยๆกลับสู่ภาวะสมดุลเอง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีกลุ่มธุรกิจไหนบ้างที่น่าจับตา กลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ คลื่นความถี่ของการสั่นไหวนั้นจะส่งผลกระทบต่ออาคารสูงมากกว่าอาคารเตี้ยค่ะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้นที่เราเห็นแล้วก็คือความต้องการซื้อเช่าคอนโดสูงนั้นน่าจะลดลง กลุ่มที่สองที่น่าจับตาก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างและกลุ่มค้าปลีกวัสดุก่อสร้างค่ะ หลายคนน่าจะมีการคาดการณ์กันนะคะว่าหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับวัสดุก่อสร้างและค้าปลีกวัสดุก่อสร้างนั้นน่าจะได้อานิสงส์จากเหตุการณ์นี้และถ้าตลาดเนี่ยมองว่ากลุ่มนี้จะต้องดีมากๆแน่ๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องระวังค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราคาดหวังนั้นมันอาจจะดีเกินจริง เพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยดีมานด์ของการซ่อมแซมนั้นจะอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในอาคารสูงเท่านั้น กลุ่มที่สามคือธุรกิจประกันภัยค่ะ ในระยะสั้นนั้นอาจจะมีการเคลมประกันจากกลุ่มคอนโดหรือว่าอาคารสูงพร้อมๆกัน ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อบริษัทที่รับประกันภัยและหากบริษัทประกันเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีการส่งต่อความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะเจอกับการขาดทุนที่หนักได้ในปีนี้ กลุ่มที่สี่คือภาคการท่องเที่ยวนะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวที่ก่อนหน้านี้วางแผนที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยตัดสินใจชะลอออกไปก่อน หรือว่าเลื่อนการมาประเทศไทย แล้วก็รอดูสถานการณ์ก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร หรือมีความเสี่ยงอะไรที่รุนแรงเพิ่มขึ้นไหม ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วเรามีสติคิดให้ดีไม่แน่นะคะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็ได้ และเมื่อตลาดมีความเข้าใจใน Black Swan เมื่อนั้นมันอาจจะไม่ใช่ Black Swan อย่างที่หลายคนคิดก็ได้เช่นกันค่ะ